ว้าวว้าวว้าววันนี้ข่าวดีจ้าข่าวดีใกล้คริสต์มาสแล้วนะทุกคน วันนี้ครูมิ้นจะพาทุกคนนะคะ ไปถอนเงินทุกวันนะ จะเป็นอย่างนี้ได้ต่อเมื่อเราต้องมีแอปพลิเคชันที่ชื่อ ITS เป็นของตัวเองนะ แอปนี้ครูมิ้นได้ CF ตั้งแต่เดือนมกรานะวันที่10 มกราเนาะปี 2022 นะคะ ตั้งแต่ CF มาถึงวันนี้นะคะ สร้างรายได้ให้ครูมิ้นทุกวัน ทุกวันแล้วก็บางทีก็คือเข้าเป็นรายวินาที บางทีเข้าเป็นรายวันเนาะโอ้โหแบบมันมีความสุขมากเนี่ย อย่างวันนี้เงินเข้าแล้ว8,000นะไม่ใช่แค่รหัสเดียวนะ เดี๋ยวเขาพาไปดูนะ นี่ออกจากระบบปุ๊บนะคะเราเข้าระบบใหม่ด้วยรหัสใหม่อีกอันนึงนะทุกคน จะบอกเลยว่าวันนี้นะทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ะมันคือการที่เราแค่ตัดสินใจเนาะจากเดิมคุณมิ้นเคยใช้ค่าเน็ตค่าโทรเดือนหนึ่งอะประมาณ3 ถึง 4 พันเนาะ แล้วก็มาเจอลูกศิษย์เนาะที่ TikTok นะเขาบอกว่าเขาใช้เดือนละ175เนาะโอ้ยเขา4,000ได้ นะคุณลองคิดดูนะคะว่า ถ้าวันนี้ลูกศิษย์เราคนนี้เนาะไม่มาบอกว่าเราอะนะ เขามีโปรประหยัดเนี่ยเราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะวันนั้นทุกวันนี้ต้องขอบคุณนะพี่เฉียบกริตนะคะที่ทำให้คุณมินนะคะได้ใช้โปรประหยัดของโครงการลดค่าใช้จ่ายเพิ่มรายได้ ซึ่งตั้งแต่วันนั้นนะคุณมินก็เอาเรื่องดีๆแบบนี้ค่ะออกไปบอกคนด้วยความตื่นเต้น มันเกิดขึ้นทุกวันรายได้นะคะยังมีอีกกระเป๋าหนึ่งค่ะทุกคนค่ะ วันก่อนเนาะซึ่งกระเป๋านี้เป็นกระเป๋าที่คุณมินน่ะ CF ไว้ให้น้องสาวนะ ซึ่งรายได้ตรงส่วนนี้ค่ะ ก็เอาไป จุนเจือครอบครัวเนาะคุณมินซื้อกระเป๋าไว้ให้ทั้งน้องสาวทั้งสองคนคนละฝั่งเนาะแล้วก็ลูกชายเนาะเห็นไหมคะเห็นไหมน้องนุชแซ่หมู่นะ2,001
อืม
2,000กับ14เห็นไหมคะวันนี้ถึงบอกว่าถ้าคุณอยากจะลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะซื้อกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ของบริษัทเราเนาะซื้อกระเป๋า ITS ของเรานะ มาเป็นเจ้าของแล้วคุณก็จะพบกับความสนุกสนานที่เงินเข้าแบบนี้ตลอดเวลานะแล้วก็คุณก็จะได้รับทรัพย์รัวๆแบบนี้ตลอดนะเดี๋ยวเรามาติดตามกันทุกๆวันนะอัปเดตรายได้ ถึงบอกว่าวันนี้แค่เราตัดสินใจใช้โปรประหยัดชีวิตดีขึ้นจริงไหมเนาะโปรเราเนี่ยเห็นไหมคะตรงเนี้ยเราเข้าสู่ระบบเราไปที่รหัสแรกก่อน โปรเรานะพิเศษกว่าที่อื่นยังไงเนาะโทรไม่อั้นเน็ตไม่อั้นเพียงแค่ 1,490 ต่อปี เฉลี่ยแล้ว 125 ต่อเดือนน่ะที่สำคัญน่ะ ใช้ดีไปบอกคนอื่นมีรายได้เห็นไหมนี่คือเงินที่คุณมิ้นจะโอนไปที่โคนาตี้นะคะ
อืม
ตอนนี้นะโอนแล้วนะ จะโอนไปที่โคนาตี้โค้ดจักรวาลนะ148
อันนี้
1 4 8 5นะซึ่งมีคนบอกว่าวันนี้ จะซื้อ TP
รหัสหนูกดหยุดกันนะคะ
อ๋อรหัสเดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะอ่ะรหัสใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรไม่ ไม่หนูกดหยุดก่อนละ
อ่ะ
อืม
แป๊บนึงอันนี้ไม่ใช่รหัสเนี่ยอันนี้จำนวนเงิน 1 4 80845นะฮะ845คือจำนวนเงินนะฮะที่เราจะโอนนะฮะ
ที่เราจะโอน
ส่วนนี้คืออ๋อไม่ใช่รหัสนี้สิ รหัสของเนตตี้เอาใหม่ เพราะว่าเนตตี้จะเป็นคนขาย TP ให้คุณมิ้นนะนี่ เห็นไหมคะแค่นี้เลยเห็นไหม
อืม
แค่นี้ค่ะแล้วเราก็ใส่รหัสประจำของเราซึ่ง เครื่องเขาช่วยจำให้เราอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ไม่เป็นไรนะคะ เห็นไหมโอนเรียบร้อยแล้วจ้ะแล้วเราก็ไปที่รายงานความเคลื่อนไหวซึ่งทุกอย่างนะเป็นระบบ AI นะ
ไม่
ทำงานให้เรา
ต้องทำบัญชี
ใช่ค่ะไม่ต้องทำบัญชีค่ะเห็นไหมคะทำงานให้เราเห็นไหมคะนี่แล้วก็แคปจอตรงนี้ส่งให้นาตี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้าทุกคนเนี่ยสีน้ำเงินเนี่ยก็คือเงินที่เข้าเห็นไหมคะ มันเข้าอย่างนี้เลย 2,000 กว่า 2,000 กว่าเนี่ยแล้วก็ 4,000 กว่าเมื่อคืนเห็นไหมคะ มันเป็นความสุขนะคะทุกคนค่ะถ้าใครที่เจอเราแล้วคนนั้นโชคดีจริงๆเนาะวันนี้นะคุณมิ้นอยากให้ทุกคนโชคดีและเดี๋ยวคุณมิ้นน่ะจะลาไปแล้วนะคะอยากใช้อยากมีกระเป๋านี้นะคะเป็นเจ้าของเริ่มต้นแค่ 1,499 เองค่ะ 1,499 ได้1กระเป๋านะแต่จะให้ดีเนี่ยเอากระเป๋า ที่ดีที่สุดก็คือ 17299 นะคะรวมโปรประหยัดก็ 1,490 ก็ 18,000 กว่านิดๆนะคะค่าส่งอีกก็ 18,829 บาทแค่นั้นเองจบแล้วค่ะได้ใช้โปรประหยัดไป1ปีเพื่อให้ไปบอกคนอื่นแล้วมีรายได้แบบนี้เนาะถ้าเราไม่มีระบบอะ
829
เราไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะคะทุกคนค่ะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะแค่นำ3คำถามไปถามเพื่อนเนาะเพื่อนปัจจุบันคุณจ่ายค่าเน็ตค่าโทรเดือนเท่าไหร่ คำถาม2ถ้าเพื่อนตอบมาว่า500เนาะเราบอกอุ้ยพี่แพงมากเลยนะเพื่อนเมื่อก่อนเราก็เคยจ่ายแพงนะ500เนี่ยปีหนึ่งก็ 6,000 นะจ๊ะ จ่ายมานานหรือยังส่วนใหญ่เขาจ่ายมา 5-6 ปีแหละเราบอก10 ปี 20 ปีเดี๋ยวคำนวณให้นะเห็นไหมจ่ายไปอ่ะปีหนึ่ง6,000 10 ปีก็ 60,000 แล้ว 20-30 ปีก็แสนกว่าเกือบ 200,000 เคยได้เงินคืนไหมล่ะเพื่อนกับการจ่ายค่าเน็ตค่าโทรอย่างเงี้ยถ้าเขาบอกไม่เคยนะเราก็ทำยังไงคะถ้าเขาไม่เคยเราบอกว่าเราจะหยุดใช้โทรศัพท์ไหมเขาก็จะบอกว่าไม่หยุดหรอกถ้าไม่หยุดใช้วันนี้เรามีโปรประหยัดของโครงการลดค่าใช้จ่ายเพิ่มรายได้นะเราจ่ายแค่เพียง 1,490 ต่อปีเฉลี่ยแล้ว125ต่อเดือนโทรไม่อั้นเน็ตไม่อั้นใช้ดีไปบอกต่อมีรายได้สนใจไหมถ้าเขาบอกสนใจดีทำยังไงแกอย่างเงี้ยก็พามาที่พระราม3ติดต่อคุณมิ้นเลยนะหรือว่าถ้าเกิดอยากจะเรียนออนไลน์ก็ทักมาหลังบ้านคุณมิ้นนะเรียนออนไลน์ก็ได้นะจ๊ะวันนี้ลาไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย
17,700